สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เปลี่ยนแนวแทนที่จะถ่ายที่บ้านดิฉันหรือที่บ้านหลานเนี่ยนะฮะหรือที่ตลาด ปลาจตุจักรเนี่ยวันนี้เราเปลี่ยนแนวออกมาเที่ยวข้างนอกกัน วันนี้เบื่อเบื่อมาทานข้าวกลางวันที่แสมสารแล้วก็เลยแวะเพอร์คูล่าฟาร์มนะคะก็ เห็นอะไรสวยๆหลายอย่างเลยค่ะก็เลยอยากจะฝาก ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ เนี่ยวันนี้ คือเห็นแดดดีๆเนี่ยก็เลยได้ไอเดียขึ้นมาว่า จะพูดถึงเรื่องว่าปลาที่เราเลี้ยงไว้เนี่ย กับแดดธรรมชาติเนี่ยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เลี้ยงปลาน้ำจืดเนี่ยอย่างพวกที่เลี้ยงปลาคาร์ฟหรือปลาทองปลาเงินปลาทองเนี่ย อันนี้จะเห็นชัดๆเลยว่าแดดนี่มีผลกับปลาที่เลี้ยงมากนะคะเพราะว่าจะช่วยในเรื่องของสีเนี่ย ดึงสีเขาออกมาได้มากมากกว่าที่ปลาที่จะเลี้ยงอยู่ในตู้ที่ใช้หลอดไฟธรรมดาเนี่ยสีบางทีเนี่ยอย่างปลาที่สีฉูดฉาดบางอย่างเนี่ยเมื่อเข้าไปอยู่ ใน ตู้เลี้ยงที่ใช้ไฟธรรมดาเนี่ยบางทีสีเขาจะ drop ลงจะเห็นชัดๆเลยปลาทะเลหลายตัวก็เป็นแล้วก็ปลาน้ำจืดนี่เห็นชัดๆอย่างคนที่อย่างที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยปลาเงินปลาทองหรือว่าจะเป็นปลาคาร์ฟหรือปลาสวยงามอื่นๆเนี่ย เหมือนกันหมดนะฮะว่าเนี่ยอย่างน้องทาวลองซูมไปที่ ขี้ตังเบ็ดพวกเนี้ยเห็นไหมคะ สีเนี่ยจะสดมาก นะฮะ สีก็จะขึ้นมากไม่เหมือนกับที่เราเลี้ยงไว้ในตู้ที่โดนไฟธรรมดาซึ่งบางทีมันจะ drop ลง นะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยเรียนนำไว้ก่อนว่าคืออยู่ที่พื้นที่นะฮะไม่ใช่หมายความว่าคุณไม่มีพื้นที่ที่จะเลี้ยงปลาอยู่กับแดดแล้วคุณจะเลี้ยงปลาทะเลไม่ได้อันนี้ไม่ได้ฉันไม่ได้หมายถึงตรงนั้นนะคะแต่คือความหมายคือว่า จะเรียนให้ทราบว่าแดดนั้นเนี่ยมีผลกับสีของปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยอย่างมาก บางครั้งเนี่ยอยู่ในที่เลี้ยงที่เราไม่มี ความเหมาะสมอย่างในฟาร์มอย่างนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยอาหารที่ในลักษณะที่ ช่วยเร่งสีเนี่ยก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะช่วยเพื่อที่จะให้รักษาสภาพสีให้เหมือนกับ ปลาที่จับมาใหม่ๆแต่ในกรณีอย่าง พื้นที่อย่างนี้เนี่ย จะมีส่วนช่วยได้มากนะคะ เนี่ยค่ะอย่าง คุณผู้ชมลองดูปลาเขียวพระอินทร์เนี่ยนะฮะมูนแรชเนี่ยนะฮะ ที่เห็นว่ายๆตัวสีน้ำเงินคำครามเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีที่เห็นชัดเจนมากเลย เจ้าปลาตัวนี้อยู่ตามร้านขายปลาเนี่ยเราบางทีเรามองข้ามว่าเขาเป็นปลาธรรมดาแต่คุณผู้ชมดูสิฮะ สวยมากนะคะสีนี่ออกน้ำเงินครามเห็นไหมฮะเนี่ยจากแดดด้วยแล้วก็ อายุวัยของปลาด้วย นะคะ ตรงนี้สำคัญอ๋อแล้วมันก็โยงไปถึงเรื่อง คุณสมบัติของน้ำด้วยนะคะค่าของน้ำต่างๆเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยนะคะ เป็นบ่อหนึ่งที่ฉันประทับใจมาก สินสมุทรลายบ้างเนี่ยค่ะท่านผู้ชมคะไอ้ Six Bar Angel เนี่ยที่ฉันชอบเรียกว่าปลาแรดทะเลเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมดูสีที่เวลาเขาโดนกระแดดนะคะ เนี่ยสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมคะแล้วก็นกแก้วเกล็ดเพลิงเนี่ยไอตัวที่ขึ้นมาเลี้ยงในตู้เราแล้วสีตุ่นๆเนี่ยคุณผู้ชมดูสิ เวลาเขาอยู่กับแดดจริงๆเนี่ยเห็นไหม เข้าใจคำว่าทำไมเรียกนกแก้วเกล็ดเพลิงเนี่ย ดูขอบเกล็ดเขาสิ เห็นไหมคะ มันออกเป็นสีเหมือนถ่านไฟจริงๆอะฮะ สีส้มๆเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกบ่อหนึ่งที่รู้สึก อัศจรรย์ใจ คุณผู้ชมดูสีบลูแทงนะคะซึ่งปลาที่เนี่ยอยู่มานานมากแล้วเนี่ย ดูสีไอ้เจ้าสินสมุทรเนี่ยนะฮะบลูริงเนี่ยนะฮะดูสิฮะ สีน้ำเงินเขาสวยมากเลยแล้วเขาไม่มีความด้านเลยสีเนี่ยเหมือนปลาจับมาจากเหมือนเพิ่งจับมาจากทะเลใหม่ๆนะคะ เนี่ยอันนี้คือส่วนหนึ่งเนี่ย แดดเนี่ยมีผลนะฮะคุณผู้ชมนะ คือถ้าสามารถที่จะเลี้ยงใครก็ตามที่มีความสามารถที่จะเลี้ยงกับแดดได้เนี่ยอันนั้นถือว่าโชคดีมากแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเผื่อไม่มีแดดแล้วคุณจะเลี้ยงปลาทะเลไม่ได้นะคะแต่อันนี้ให้ดูว่า ดูสีที่เวลาเขาสะท้อนกับแดดเนี่ย มันจะให้อารมณ์เหมือนเราดูปลาในแหล่งน้ำธรรมชาติจริงๆเนี่ยค่ะ น้องทาลองซูมเม่นทะเล ดูทวดเม่นเลย เนี่ยค่ะคุณผู้ชมฮะใหญ่มากค่ะ ไม่เห็นตัวแบบนี้มานานมากแล้วนะคะที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ คือวันนี้จริงๆเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะได้มาดูของสวยงามอะไรขนาดนี้เพราะตอนแรกกะว่า เดิมทีเนี่ย อันนี้คุยกันเล่นๆหลานก็ชวนบอกว่าให้ไปออกเรือนัดกับไต้กงเรือเรียบร้อยแล้วจะไปออกเรือตกปลาหาปลากลับมาเลี้ยงที่บ้านกันเผอิญ เพิ่งเริ่มไปหาหมอ คือจริงๆก็ทำมานานแล้วอันนี้คุยกันเล่นๆ เพิ่งทำหน้ามาหมอก็สำทับบอกพี่อุ๊อย่าเพิ่งโดนแดดนะครับอย่างโน้นอย่างนี้ก็เลย บอกเลื่อนหลานไปก่อนบอกว่าเอาตรงนี้ก่อนละกันกลัวหน้าพังก็เลยกะว่าเดี๋ยวมาหาอะไรกินอร่อยๆเสร็จแล้วก็แวะซื้อปลาเป็นๆตามตลาดสดประเดี๋ยวก็จะมีคลิปหนึ่งนะคะ ก็เลยอ่ะเวลาเหลือก็เลยแวะเพอร์คูล่าฟาร์มนิดหนึ่งก็เลยมาดู ถูกใจสวยก็ ขออนุญาตบอกว่าเอาลงคลิปนิดหนึ่งอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพอร์คูล่าฟาร์มมากนะฮะที่ให้ความ บันเทิงตาบันเทิงใจ สำหรับการที่มาเที่ยวครั้งนี้แล้วก็ ถ่ายทำคลิปหลากเรื่องเล่าหลังห้องปลาในครั้งนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณด้วยค่ะแล้วก็เดี๋ยวตอนต่อไปอาจจะมีเรื่อง ปลาในตลาดใช่ไหมข่าวที่เราจะดูกันนะคะงั้นวันนี้ก็พอแต่เท่านี้ก่อนพบกันคราวต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ